สวัสดีครับผมครูอะไรนะครับชวัฒน์จำปาแสนครับเป็นครู ที่เปิดโรงเรียนสอนศิลปะ ตอนนี้ก็มีโครงการที่เป็นเหมือนโครงการของชีวิตเลยก็คือโครงการ Street Art King Bhumibol ครับ ก็คือการวาดรูปรัชกาลที่ 9 ขนาดใหญ่ บนตึกอาคารสัก 3 ชั้นขึ้นไป <laughs> ต้องวาดให้ครบ 77 จังหวัดครับ ตอนนี้ได้มา 7 จังหวัดครับ เหลืออีก 70 จังหวัดครับ Street Art King Bhumibol เริ่มมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วก็คือเกิดจากความที่เรารู้สึกคิดถึงรัชกาลที่ 9 ที่เราศรัทธาและเราเคารพในแนวทางของท่านนะฮะแล้วเราก็อยากที่จะจดจำท่านไว้แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้จดจำกับเราด้วยแล้วก็ได้ น้อมนำคำสอนของพระองค์ท่านเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆอะไรก็ว่าไปนะครับ โดยที่เรามีความสามารถในการวาดรูปเราก็เลยอยากที่จะให้ภาพที่เราวาดนั้นเป็นตัวเหมือนจุดประกายหรือทำให้คนได้หันมามองสิ่งที่ท่านเคยพูดไว้ คอนเซปต์ของรูปที่วาดในวันนี้ก็คือด้วยความเป็นประเทศไทยเรามีวัฒนธรรมที่หลากหลาย เชื้อชาติที่หลากหลายมากมายมีความคิดมีความอิสระทางความคิดอยู่แล้วซึ่งแต่ละคนต่างคนต่างคิดผมก็เลยน้อมนำคำสอนที่พระองค์ท่านเคยได้ให้ไว้เกี่ยวกับเรื่องความสามัคคี บางคนอาจจะคิดว่าความสามัคคีนั้นคือจะต้องคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยผมคิดว่าที่ท่านพูดไว้นี่คือถูกต้องมากคือไม่จำเป็นต้องคิดเห็นและเหมือนกันไปทั้งหมดเรามีความเป็นตัวเองทุกคนมีความเป็นตัวเองกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่เราจะทำยังไงให้ในความที่มันแตกต่าง สามารถอยู่ร่วมกันได้ก็อาจจะเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งว่า สงวนจุดต่างรักษาจุดร่วมนะฮะก็น่าจะเป็นชื่องานชิ้นนี้สงวนจุดต่างรักษาจุดร่วมนั่นคือความสามัคคีที่ผมคิดว่าเป็นการปองดองที่กลมเกลียวที่รู้สึกสวยงามที่สุดแล้วก็เลยจะออกมาเป็นภาพที่เราจะวาดในครั้งนี้ รูปนี้ครับ เราก็จะรองพื้นก่อนซึ่งการรองพื้นนั้นก็คือเป็นการประสานสี ประสานสีให้เชื่อมโยงกันเป็นเอกภาพ ซึ่งสีแต่ละสี มีความหลากหลายมีเฉดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็จะเป็นงานที่ทุกคนสามารถมาร่วมกันได้ไม่ว่าจะมีฝีมือหรือจะเป็นคนทั่วไปทุกคนสามารถช่วยกันสลัดสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยความสามัคคีของทุกคนที่มาเป็นจิตอาสาที่นี่ ตรงกลางก็จะมีพระราชดำรัสของพระองค์ท่านอยู่ก็ ท่านพูดไว้ว่าสามัคคีหรือการปองดองกันไม่ได้หมายความว่า คนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งคนอื่นต้องพูดเหมือนกันหมดลงท้ายชีวิตก็ไม่มีความหมายต้องมีความแตกต่างกันแต่ต้องทำงานให้สอดคล้องกันแม้จะขัดกันบ้าง แต่ต้องสอดคล้องกัน <laughs> ท่านพูดไว้เมื่อวันที่4 ธันวา 2536 ครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะครับอยากให้ทุกคนยังคงความเป็นมิตรภาพไว้อยู่ อาจจะต้องลดอารมณ์ลงเพื่อที่เราได้กลับมาดูว่าก่อนหน้าหรือจริงๆแล้วเราแต่ละคนนั้นก็มีความรักให้กันมีมิตรไมตรีให้กันบางครั้งก็อาจจะต้องต่อสู้กับความโมโหหรืออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจบ้างอะไรเงี้ย ผมคิดว่าลดลงมาแล้วก็ จริงๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรารักกันแหละ ซึ่งนั่นแหละ พอมีความรักมันก็จะทุกอย่างก็จะสวยงาม ครับก็ฝากให้ทุกคนนึกถึงความรักกันให้มากๆ